สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น Komatsu พี ซี สองร้อยขีดเจ็ดครับ เปิดบอ เปิดบอใหม่แล้วพี่น้อง ทีมงานธนบุรีหรือว่าเสียแสบครับ เอ๊ะ อิสุเดกา เอา สามตักร้อยเก้าห้าครับ โอ้ โอ้มีควันครับ ผ่านครับผ่าน เปิดบอใหม่น้องเปิดบอใหม่ นี่เป็นแกแกะมามือสองนะนี่ หนึ่งหมื่นประมาณหมื่น ประมาณหมื่นสองอ่า สองพันชั่วโมงครับนะหมื่นสองหมื่นสาม รุ่นเจ็ดรุ่นเจ็ดก็ใช้เครื่องโคโมสุนะครับ แต่จะเป็นเหมือนเหมือนขมิ้นนะเป็นลูกๆนะเป็นรุ่นรุ่น เอส เอ เอ หก ดี หนึ่งศูนย์สอง อี ขีดสองนะครับโอ้รหัสยาวมากนะ นี่จำอยู่ในหัวเลยพี่น้องนะ <laughs> สำหรับรุ่นเจ็ดจะเห็นว่าตะแกรงเขานะครับ โอ้ตัวนี้บุงกีใหญ่ ห้าฟัน สูบน้ำออกครับฝั่งนู้น ขยายบ่อเนี่ย นี่น้ำนะครับ เพื่อจะปลูกดาวเรือง บุงกีรวมคักพี่น้องเฮ้ย โอ้น่าจะ ตัวนี้ปุงกีน่าจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะ ใหญ่ครับใหญ่ ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม นั่นแหละ นะ น่าจะขยายเอาหรือเปล่าครับเนี่ย ช่วงล่างก็ไบเทคเซน roller เจ็ดตัว carrier carrier สองแต่ว่า มองทะลุไปเป็น roller หมดครับนะเป็น roller เออสังเกตที่ข้างหลังนะ ตัวนี้ร้อยห้าสิบพลังม้าพี่น้อง ร้อยห้าสิบพลังม้า วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ตีไปเลยรถขุดขนาดยี่สิบตันครับแต่จริงถ้าชั่งน้ำหนักน่าจะ เบียดเบียดยี่สิบเอ็ดดูนะเจ็ด โอ้ ถอดฝา อ่าปิดเครื่องออกเลยพี่น้อง ดูข้างหลังเลย <laughs> ติดธงชาติด้วยพี่น้อง เท่มากเลย เดี๋ยวจับตาดูคุณทวดครับมาแล้ว คุณทวดมาแล้วพี่น้องคุณทวดหัวยาว โน่นครับ โอ้ จับตาดูนะ ฮึบ แล้วก็มีร็อกโอรถวิ่งหกคันครับ จับตาดูคุณทวดช่วงล่างจัมโบ้ เครื่องอีซูซุครับหกสูบ ไดเรกไม่มีเทอร์โบ ร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้านะพี่น้อง อ่าหกหก บี ดี นะหก บี ดี หก บี ดี นะครับนี่ หก บี ดี เอฟ เออ เอ้คันนี้เห็นบอกว่าเป็นรถของ อ่า แซมหัวฉีดเบลอแล้วแต่ก่อน <laughs> โอเค เออ สุดๆพี่น้อง โอ้ คุณทวดครับคุณทวดกระจกนี่ ไม่มีนะ กระจกบ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่กีตัก ยางพันนะยางเก้านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยหกสิบห้าพลังม้า อดีตเคยรอครับเคยแรง โอ้บังโคลนหน้าแกเอาออกหมดเลย เอา คุณทวดครับเอาไปแล้วพี่น้อง โอ้ จัดครับ โอ้หลบนะหลบแกนะ เที่ยวละสองร้อยห้าสิบครับ รถน่าจะได้สักร้อยสามนะหรือร้อยห้า อ่ะร็อกครับร็อก เปิดบ่อใหม่ตรงนี้เป็นบ่อเก่าครับเนี่ยมีน้ำ โอ้ตรงนี้ดินเยอะนะดินน่าจะเป็น หลายร้อยเที่ยวครับอ่ารุ่นเจ็ด ว่าไว้ใช้ดีนะครับ โอ้เปลี่ยนเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี โอ้ อากาศร้อนเหมือนเดิมที่บุรีรัมย์น้อง อบอ้าวมาก นะ เดี๋ยวจะ ฝนน่าจะตกในวันสองวันนี้ร็อกร้อยเก้าห้า โอ้มิสเตอร์แมวด้วยนี่ ไม่ได้เจอนานครับมิสเตอร์แมว ก็ออกรถมาทำมาหากินครับสู้กันไปร็อกนี่น่าจะ น่าจะสามปีแล้วนะเนี่ย เอาใส่โอ้ยืนอย่างนี้ประหยัดเชื้อเพลิงบอกว่ารุ่นเจ็ดคันนี้ ก็เติมเชื้อเพลิงประมาณ สามพัน ครับนะทำงานอย่างนี้อาจจะจอดบ้างรอรถดำ นะครับ สามพัน ครับวันละ สามพัน ตักก็ร้อยกว่าเที่ยวงั้นนะ ก็ถือว่า ประหยัดดีครับค่อนข้างจะไม่จุกจิกดูแลง่ายครับรุ่นเจ็ด นะ แต่ว่าหม้อน้ำจะเล็กไปหน่อยเอา ร้อยเก้าห้าครับ หก เอช อี หนึ่ง ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก หกน็อตหน้าหลัง มิสเตอร์แมวครับ เอ้า เอโชว์ โชว์ความแรงของรถแล้วเจอหนืดๆสบายครับเจ้าร็อก ผ่านครับ อ่ะซีรีส์ห้าร้อยครับ เออ เที่ยวละสองร้อยแปดสิบพร้อมดัน เอา เอ็น พี อาร์ พี่น้อง เอ้ยรถใครเอ่ย ว่าเครื่องร้อยร้อยยี่สิบครับนะ ร้อยยี่สิบแรงม้า <laughs> ก็ แต่ว่า F หน้าหลังครับ ที่จริงวันก่อนไปคอนคอนบุรีน้องเขาใช้แต่รถ เอ็น พี อาร์ เยอะ แล้วก็ใส่เกียร์ slow ครับ แล้วก็ ยกเครื่องร้อยร้อยเจ็ดห้าร้อยสี่ห้าครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ใช้เครื่องเดิมก็ได้ครับร้อยร้อยสิบห้าแล้วก็ วางเกียร์ slow ครับ วาง slow slow กลางเนาะ ก็ใช้ได้ มีคันหนึ่งวางเกียร์ เกียร์ชุดเอ่อโรโบคอปนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเครื่องร้อยสิบห้าก็จะประหยัดเชื้อเพลิงครับ อ่ะ ร้อยยี่สิบพี่น้องร้อยยี่สิบพลังมา เจอบอหนืดครับ ไหวไหม โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ผ่านครับ อ่าโคมัสึ พี ซี สองร้อยขีดเจ็ดนะครับ รุ่นเจ็ดก็ถ้าเติมน้ำมันเชื้อเพลิง สามพัน ตักได้ร้อยกว่าเที่ยว ค่าตักก็แปดสิบบาท ก็ บวกลบคูณหารก็ได้ครับนะ ถ้าตักร้อยเที่ยวก็ แปดพัน อ่าร้อยห้าสิบเที่ยวก็ หมื่นสอง หักค่าใช้จ่ายจริงน่าจะได้หกคันเนี่ยได้ได้ประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเที่ยว ก็ คูณด้วยแปดสิบนะครับ ก็จะได้ประมาณหมื่น แล้วก็มีรถดำวิ่งด้วยเป็นรถเจ้าของก็จะได้เต็มครับนะได้เต็ม โบลกคูณหารก็วันละหกเจ็ดพันก็ได้ครับนะ ถ้างานลักษณะนี้แนะนำให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบหรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบจะดีกว่าหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ จะดีกว่าจะจะจะได้ตังค์ดีกว่าพี่น้องนะครับดีกว่าสองร้อย สองร้อยต้องงานใหญ่ครับเอาอีซูเดกาเอ๊ะดูดูไอ้โชเฟอร์ตูนก่อนว่าใส่กี่อุ้มนะครับโอ้พี่น้องเลยอากาศนี่จัดมากจริงๆครับนี่ขนาดบ่ายสองแล้วนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องขมิ้นนะครับรุ่นเจ็ดนี่โคมัสึปัจจุบันก็เป็นรุ่นสิบแล้วนะอ้าวสามบอกร้อยเก้าห้าครับอีซูอ่ะแถมหน่อยแถมหน่อยโอเคครับโอ้มีหนืดนิดนึงครับสบายมากโซนนี้ก็ใช้แต่เครื่องใหญ่ร้อยหกห้าร้อยเก้าห้าสองหนึ่งศูนย์จริงๆรถใหญ่งี้วิ่งดำสิบคันก็ได้นะครับดินสวยครับดินสวยครับขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำใช้หน้าแล้งครับจบด้วย komatsu พี ซี สองร้อยขีดเจ็ดนะครับร้อยห้าสิบพลังม้าวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีตีไปเลยครับยี่สิบเอ็ดตันหมื่นกว่าชั่วโมงยังแจ๋วอยู่ครับไม่สังเกตที่ท้ายเขานะ <laughs> ยังเปรี้ยครับนะดูธงชาติดิอ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ